สวัสดีครับนี่คือรายการ ForceCastGaming วันนี้ผมเกมที่มีชื่อว่า อะไรวะ Devil May Cry โว้ยเมา นะก็ มากันต่อเลย นะแล้วก็ต้องยืนยันนะว่า ตั้งแต่การเล่นครั้งนั้นนะฮะยังไม่ได้เล่นต่อเลยนะฮะ คือเอาง่ายๆก็คือถ้าเล่นก็คือจะเล่นแค่ตอน cast เท่านั้นนะ โอเค mission นี้ก็ได้เอาง่ายๆ ก็คือ เราโดนขังนะต้องทำลายกล้องออกให้หมดแล้วเราถึงจะผ่านไปต่อ ได้
They're aware of you now, Dante, so stay low.
นะแล้วก็
Doesn't know I exist, so I'll remain hidden until we're ready to strike.
ไอ ตัวดันเต้ฮะ เขาเรียกอะไรเหมือนจะแบบโดนทั้งเมืองรู้จักแล้วนะใน
Life
ฐานะอาชญากร
she would be your guide.
ตบ
Kill you.
มันอันตรายนะเพื่อนเฮ้ยอย่าทำอย่างนั้นสิ ดันเต้ นะ
Come on.
โอ้ come on
Cat, they dragged me into limbo.
ฉันถูกดึงเข้าไปในลิมโบอ่ะ ยังไงล่ะ โอ้ยแหลกๆ
The camera sighted you.
อ่ะ
They must have been looking out for you.
คาเมล่ามันเห็นนายนายต้องทำมันนายต้องเอามันออก
Take it out.
I know.
โอเคฉันรู้แล้ว ตอนนี้มันจะแย่แล้วล่ะ ตัวใหม่สไตเจียน
And go.
โอ้ยแหลกเล็กน้อย ไม่เล็กน้อยละ อุ้ยเพลง ไม่ใช่ อ้าวชิบหาย สวยครับ ไหนใครหน้าไหน ไป อ้าวโถ เนี่ย อันนี้มันก็จะสอนนะว่าอันนี้ได้อะไรวะ ถ้าอันนี้หยุดการเลทได้ แต่จากคาร์กี้นะ ก็ก็ได้พิสูจน์แล้วว่าเลโคช็อตแก้ได้เหมือนกัน นะ นะ สวยครับ แหลกไม่มากพอเล่นไหว มั้ง ความจริงขึ้นตรงนี้ได้นะ แต่ขี้เกียจอะ โอเค แล้วก็ดึงตรงนี้ แล้วก็เกาะไป แล้วก็ไป home run มันกันดีกว่าฮะ home run เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้เซปักตะกร้อนะฮะ เป็นไงเพื่อน เล่นแบ็คเล่นบล็อกหนุกไหม
สนุกดี
มีอีอีด้วยนะ
ปล่อยปล่อย
เล่นไปไกลเนี่ย
Someone doesn't want me here.
The city itself is trying to stop you. Virgil sent me the camera locations for this area. Best avoid them if we can. Follow me.
เขาบอกว่าเวอร์จิลนะ บอกตำแหน่งของกล้องมาให้แล้วนะ ถ้าเป็นไปได้หลีกเลี่ยงดีกว่านะ หลีกเลี่ยงดีกว่าเข้าไปทำลายนะ เอาง่ายๆ ไม่ปรากฏตัวเลยจะดีกว่า จะอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆ จะดีกว่า เข้ามาใกล้สิ come closer นะ ตรงนี้นะจะมีไอ้นี่อะไรวะกำแพงนะ ซึ่งเราเข้าไปไม่ได้นะ ต้องใช้อาวุธมารอีกชนิดหนึ่งนะ เข้ามาต่อย โอเค ไปต่อ
เฮ้ยอาวุธอะไรวะเนี่ย
What the hell
นี่โคตรน่ากลัว
อันนี้ก็ทำลายทิ้งนะ
Nicely done, girls.
ขึ้นไม่ได้ อ๋อ ใช่ต้องอ้อมอีกด้าน จำได้ อืม เข้าคาซีนอีกละ ตัวใหม่นะ ชิวปาตอส ก็คือติดโล่ โอเค เพื่อความปลอดภัยนะ ดึงโล่มันออกก่อน เฮ้ย ผิดตัว
โอ้โห
โอ้ย โดน อืม อือหือ โอ้ มีการเสกโล่ใหม่ด้วย ลายไม่เบา น่ะ ผมก็ลายไม่เบาเหมือนกันฮะ ไอตัวนี้มันกลางทุกตัวนะกลางอากาศนะมันทำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นส่งให้มันอยู่กลางอากาศไว้ดีกว่า เอ้ยดึงผิดต้องอันนี้เออ นะ ทุกอย่างมันลงตัว <laughs> ด้วยความฟลุกล้วนๆโอเค ไอเทม Health Cost สองพัน ยังไม่ซื้อ อัปเกรด ตอนนี้นะจะคิดว่าจะอัปเกรดอีกสองอย่างก็คือ อะไรวะ อ๋อมันบอกว่าก่อนที่จะเข้าถึงตัวกดคลิกขวา นะพอเข้าถึงตัวปุ๊บจะคลิกมันจะงัดให้ส่วน kicker นี้ ก่อนที่จะถึงตัว ให้กดคลิกขวามันจะเตะกลับไป อันนี้ก็คือก่อนที่จะ ก่อนที่จะ ถึงตัวให้กด space ไว้แล้วเวลาถึงปุ๊บจะกระโดดขึ้น อ๋อคล้ายๆ Enemy Step นั่นเองนะฮะ ก็คือโดดเหนือหัวศัตรูได้ แต่ว่าคิดว่าจะอัพสองอันนี้ Demon Evade ฮะก็คือ เมื่อ กดหลบถูกจังหวะในโหมด Demon พอดีนะจะได้รับ damage bonus แล้วก็ Angel Evade ก็คือ อะไรอะ เกียนอะก็คือแบบประมาณว่าแหวกช่องมิติ Limbo ได้ก็คือ มันจะมีบริเวณ นิดนึงฮะที่อะไรอะดันเต้อะจะไอ้นี่อุ้ย มันจะมีบริเวณหนึ่งนะฮะที่ดันเต้จะไอ้นี่อุ้ย โอเคมันมีวิธีถ้าผมจะไม่ผิด ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีวิธีเสมอ น่ะเป็นไง บอกแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันมีวิธีเสมอ ไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธใหม่เผื่ออาวุธใหม่ใช้ไม่ได้ด้วย เออ มีจุดก็ทำลายจุด นะ โอเค ตรงนี้ฟาร์ม red orb ฮะ ออกไปไปเก็บไอ้นี่อะไรวะ gold key ป่าวะโกหรือ ivory ก็ไม่รู้ อ่าโก โอเคภาคนี้เขาเอาทักษะไอ้นี่นะกระโดดกระโดดด้วยท่า Stinger ออกนะก็คือกระโดดไกลด้วยท่า Stinger ก็คือเมื่อถึงสุดขอบแล้วปุ๊บแล้วใช้ท่า Stinger เนี่ย มันจะกระโดดมันจะกระโดดไกลให้นะซึ่งภาคนี้ถูกเอาออกไป ทุกคนพบเมื่อกี้นั่นเอง โอเคไร้สาระมามากพอแล้ว ไปเช็คของต่อ โอเค ยังไม่ถึง ขาดอีก แปดร้อย
There you are.
โอเค มึงอยู่นี่ อืม ใช่ กูก็อยู่นี่
This isn't good.
มันไม่ดีนะเนี่ย
It's the walls. Get out of here!
กำแพง กำแพง ออกไปจากที่นี่ อุ้ย พลาด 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 เฮ้ย เฮ้ย ค้าง ค้าง เฮ้ย นั่น เฮ้ย เอียงก็
ทำไมอ่ะ
มันค้างไม่ตรงจังหวะเลย เกือบตายเย็ดแม่ เย้ตาสวยมา มา มาทั้งหมด
เฮ้ย
ตอนนี้ก็จะเป็นฟอร์สไนท์ ไม่ใช่แจ็คฟอร์สนะฮะ ต้องทำลายด้วยอาวุธ อ่า อันนี้เท่านั้น อันนี้สะท้อนน้ำแข็งกลับคืนได้นะ อ๋อ ยังไม่ได้อัพนี่หว่า ถึงว่าทำไมคอมโบตอบไม่ได้ อ๋อ ยังไม่ได้อัพสักท่าเลยเหรอเนี่ย
แล้วเมื่อกี้กระโดดขึ้นไปไงวะเนี่ย อ๋อ อ๋อ เฮ้ยตรงนั้นมันมีอะไรอ่ะ
โอ้ย จะถอนไม่ทัน อีกแล้ว
เฮ้ย อ๋อเดี๋ยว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 
ค่อนข้างมั่วแล้ว
อ๋อ
Perfect Evade น่ะเก็บคู่ โอเค
อุ้ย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 
ไอ้เหี้ยแค่มอนตัวเดียวเก็บนานเหลือกเกิน ต้องมาตรงนี้ฮะแต่จะไม่ผิด โอ้ยค้าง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 
นี่นี่แหละนี่เอ้ย นี่
ใช่ป่าวะ
อ่ะ
อ๋อยังไม่ใช่เหรอยังไม่ถึงเวลา โอ้ย เมาส์กูเมาส์กู ตึงถึงเหรอวะ อ๋อ ต้องขึ้นตรงนี้หรือเปล่าไม่ใช่อ๋อไปตรงนู้นก่อน จำขั้นตอนผิดหน่อยนะ โอเคเกาะตรงนู้นปึ๊บโดดมาฝั่งนี้ปึ๊บ โอเคเข้ามาตรงนี้ Let off เข้าได้ไหม เข้าได้ frame rate วิ่งอยู่ประมาณ อ๋อ วิ่งแข่ง ไม่มีอะไรยาก อุ้ย เริ่มยากแล้วพอมันค้างน่ะ frame rate ก็วิ่งสามสิบตลอดเวลานะ ไปเอาไปฝั่งนู้นเหรอ ไป
พี่เลขาคณิตชอบรูปไหน
อะไรนะ
เลขาคณิตชอบรูปไหน
ฮะ
เลขาคณิตจะชอบรูปไหน
เอ่อ สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมใช่ไหม
เอ่อ สี่เหลี่ยมจัตุรัส กับข้าวหลามตัด แต่ว่า แต่ว่าชอบดอกจิกมากกว่านะ เอ้ย ชอบโพธิ์ดำมากกว่า
เดี๋ยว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 นั่นมันไพ่
โพธิ์ดำค่ามันสูงดิ
แต่ชอบโพแดงอะ
โพธิ์แดงทำไมเหมือนหัวใจ
อืม ก็โพแดงมันคู่โพดำ
จ้ะ แล้วแต่ แล้วแต่น้ำเน่าแถวนี้อีกแล้ว โอเค เอากล้องออกอันแรก โหมลั่น
One more.
เสียง เสียงนันเต้มันดูบ้าคลั่งมาก ฮ่าฮ่าโอเค ขึ้นถึง ไม่มี urgent key เซ็งว่ะ ตรงนั้นไปถึงไหม ไม่ถึง ช่างมัน โอเค ดันเต้ตรงนี้ เราเคลียร์แล้ว มาตรงนี้
Never seen a witch use a spray can before.
ฉันไม่เคยเห็นแม่มดใช้สเปรย์มาก่อนนะ
Not days to prepare, so why not can it for instant use later?
And I do it with cheese. Where'd you learn this stuff?
เรียนมาจากไหนวะ ว่าชื่อสอนมาน่ะ
Talent for it.
ฉันก็ มีอะไรวะ
Said it would help me focus on something
พรสวรรค์อยู่แล้ว
constructive instead of
อ้าวใครออกทอกไปวะไอ้มอสชัวร์
Instead of what?
ใช่ปะ
อ่ามันออกไปตั้งนานแล้วนี่ใช่ปะ
instead of focusing on
อ้าว แล้วเมื่อกี้นี่เสียงเสียงมาจากไหนวะ
Okay.
อืมไม่รู้เหมือนกัน
โอเค
There you go.
ตอนนี้แหละ เขียเอ้ย
I gotta
ตำรวจฉันต้องไปแล้ว
I'll find you.
เดี๋ยวจะหานะ
อืมค่ะ
Take out the camera.
เอากล้องออกไป
อ้าวแล้วทำไมไปด่านต่อไปไม่ได้อ่ะ
อ่อนไง ดาวไม่พอเปล่า
ตัง ดาว
มันเกี่ยวว่าวะ
ไหมพรมเหรอ
ไม่รู้ดิ ไม่รู้ว่ะไม่เคยเล่นไม่เคยมีใครซื้อให้เล่น
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวซื้อให้
กูเหมือนคนเกาะเมียกินเนาะ
เอ้า พี เค เดย์นายยังซื้อให้เราเลย
ไม่รู้ว่ะ
ผม
ไม่ถึงอ่ะเออถึงละ
ผม ผมนี่เขินเลยฮะตายเป็นหกสิบรอบ
ไม่ต้องเขินการตายเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติ
เก้าด่านหกสิบรอบ
ฮะ อันนี้ไม่ปกติละ
ก็มันเขียนเดทหกสิบคิวเก้าแคทคิวเก้า
มาเด้อ
ดิกโทรเอ้ยปาจาน
อาย ปลาจานอะไรวะ
ไอ้ที่เป็นจานบินระเบิด
อ๋อ
รู้สึกเขินเลย
มีด้วยเหรอวะเอ้ยไม่หมายถึงแบบมีนับสถิติอย่างงี้ด้วยเหรอวะ
มี
มึง
มีมีมี
ตาบอดไปซะ เออ
วอลฮักเกอร์
เออนักจูบกำแพงเอ้ยนักกอดกำแพง
Come on then, you little.
ใช่ มันจะเป็นอาวุธมันจะเป็นกบอะกบมันจะไต่กำแพงไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดไม่เจอศัตรู โหดร้าย
มาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไป โอเคศัตรูอยู่ไหน ชาร์จรอ รอจังหวะสวยๆปุ๊บโดดไปซับโอ้โหลอย งัดไม่ต้องใช้โล่ น่ะ โอ้ จุกเลย
อ๋อ sorry ผมผมผมรู้สึกโง่เลยฮะ มันปลดล็อกเหมือนโหมดอะไรสักอย่างให้เข้าไปเล่นรอบหนึ่งแล้วค่อยมันถึงจะให้ไปต่อ ผมอ้าว
อ๋อหมดบอสป่ะ
ใช่ใช่ ไอโหมดจับเวลา เฮ้ยเฮ้ย อ้า เอ้ยเอาเอาเอ้ย เอ้ย
เยส รีโคช็อตจัดการทุกอย่าง
And we're good to go.
โอเคมันก็เป็นเรื่องสะดวกแล้วที่จะไปเฮ้ยได้เสียงเหมือนแมงมุม สงสัยคิดเอง น่าจะจบด่านแล้วเอ้ยยังนี่หว่ามันต้องไปต่อ ไปจบที่โบสถ์น่าจะไม่ผิด
เอ้ย
แองเจิลเอ้ยอะไรวะแองเจิลบูสรัวๆ
เอ้า เดี๋ยวนะตอนนี้มันไปไงวะ เอ้า
โอเค
ลงน้ำ
โอ้สายไปแล้ว อ้าว โธ่ โธ่ เกมนี้มันไม่มีเวลาไอ้นี่ให้คุณนะฮะมันไม่มีเวลารอให้คุณนะถ้าคุณ ช้านี่มันก็จะตายเลยนะฮะมันจะไม่เหมือน Metal Gear Rising ที่เวลาจะเปลี่ยนไปตาม อ่าเวลาเหมาะสมระหว่างนั้น
อ้าวอ้าว ดีแล้วแบบ เล่นไงวะ
โลแตกไปซะ
อ๋อ ก็โง่ตั้งนานโถ
นะไหนมาอีก นะแชร์กันเองไปดิ
เดี๋ยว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 อ้าว
<laughs> ปั๊มปั๊ม เวลาอยู่ในโหมดหิมะอันเนี้ยฮะ มันจะไอ้นี่ฟันไวขึ้นแรงขึ้นนะฮะ
อ้าว
อุ้ยดังวืด นะ อุ้ยดังวืดอีกรอบอือหือ ชาร์จบังใคร <laughs> ผิดเรื่อง หรือโคชช็อปไปดีครับ
เฮ้ยสองวิ
อุ้ย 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 อุ้ย
จะ
อุ้ย เต็มเต็ม
จะ
โอเค ตัวใหม่มาแล้วฮะ
Can you hear me?
แชทอยู่ตรงนั้นไหม ดีใช่ไหม ไทยแลนด์
Who invited you, fat ass?
ใครเรียกมึงวะไอ้เหี้ย
แม่งแปลอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ไม่
โคตร hardcore
Fat ass อุ้ย หลบไม่ทัน
เอ้าโหเส้นชัยแม่งอยู่ข้างหน้าผมนี่เครียดเลยอะ
โอ้ย ค้างค้างค้าง โอเค มาแล้ว หลบโชว์ อุ้ย สะท้อนได้ บางสะท้อนต้องใช้การสะท้อนแรงๆนะฮะ
Harder they fall.
ยิ่งอ้วนเท่าไหร่ก็ยิ่งล้มแรงเท่านั้น ตัวใหญ่ล้มดังนะ
Dante! He's up there!
ค้างค้าง
I marked it!
โดดเลยโดดเลยเรือให้มันได้อย่างนี้สิจอร์จ
อันนี้จะกวนตีนเป็นดังกวนตีนนะคือ
I am running.
นันเต้วิ่ง ฉันก็วิ่งอยู่ อันนี้กวนตีนคือมันจะห่างไกลออกไปเรื่อยๆสุดท้ายมันจะพอใกล้ถึงนะปุ๊บมันก็จะห่างสุด กวนตีน นะ ถึงแล้ว นะ เล่นกันอย่างนี้เลยโผล่มาแบบเท่ๆอันนี้คือโลกความจริงนะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะ
That just seemed to drag on forever. Church.
ตรงไหนที่มันจะดึงไว้มึงอยู่ตลอดชีวิตโบสถ์ก็คือประมาณว่าเป็นการล้อเลียน
เอ้า
Police have released footage of the terrorist
ศาสนาแหละ ว่า มึงต้องมาที่นี่ทุกวันอาทิตย์
responsible for the recent attacks at Saint Agrius's church. He goes by the name of Dante.
นันเต้เป็นคนทำเรื่องนั่นเองนะ
โอ้จะทันไหมจะทันไหมอ้าโอ้จะทันไหมจะทันไหมอ้อ
Remember his face, people.
จำหน้ามันไว้
สิบเอ็ดวิ
If you see him,
ถ้าเห็นมัน
inform the police immediately. But do not.
ให้เบาะแสตำรวจ
He has a history of physical violence and is a known sexual deviant.
เออ
This is Bob Barnes,
ผมเพชรอีกสอง เม็ด
just doing God's work.
ทำไมอ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ยขำขำคาซีนนะ มันไปเกี่ยวไอ้เหี้ยอะไรกับเรื่องเพศวะ
ทำไมอ่ะ
มันแค่ทำลายโบสถ์เว้ย แต่มันโดนหาว่าไอ้นี่อะไรวะ แบบพวกอะไรหื่นไอ้โรคโรคจิตบ้ากามอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
โคตรเพ้อเจ้อเลย เลบิเลียนมีอะไรต้องอัพอีกไหม ถ้าครบก็จะไม่อัพความแรงแล้วกัน ไม่จำเป็น อันนี้เอาไว้สู้กับบอสอย่างเดียว ไม่ยังไม่จำเป็น อันนี้เป็น combo ความจริงไอ้วาเซลินนี่เป็นอะไรอุปกรณ์ที่จำเป็นต่อการ combo มากฮะ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งจำไม่ได้ว่าอะควีล่าป่าวะจำชื่อไม่ได้ฮะ
โอ้โอ้ยโอ้
จะเป็นกงจักรอ่า double up อ๋อ up แล้วนี่หว่าลืมเอ่ออันนี้
แมว
สามารถอันนี้ได้อะไรอะหลังจาก prop หลังจากใช้ท่า prop ก็คือใช้ท่า shader ได้จะเป็นการ prop แบบย้อนกลับนะฮะ
เอา
โอเค
อ๋อ
โอเค ผมจะให้ดู ถ้าคุณ F อย่างนี้ปุ๊บ แล้วคุณกด F อีกรอบจะเป็นอย่างนี้นะ ซึ่งมันจะน้อยฮะ กด F แล้วก็ F ค้าง จะนานมาก
เอา
นั่น เออ ช่างมันเถอะ อ่ะ เริ่มใหม่ทุกอย่าง ชาร์จ ชิงชิงเอ้ย ผิดดิ เอ้ย ยังไม่ได้อัพมาลืม นั่น ค้าง เฟี้ยว ช่างมันเถอะ น่ะ เนี่ยมาแชร์นี่ประมาณอากาศได้พิสูจน์แล้ว โอเค รู้กัน พาร์ทนี้จะลงดีไหมนะ มันแหลกมากเลย โอเค คิดว่า skill ต่อไปต้องอัพ ท่านี้เป็นท่าพุ่งซึ่งไม่ค่อยจำเป็น อันนี้เป็นท่างัด ก็ ก็จำเป็น ก็จำเป็น แต่ว่ายังไม่ค่อยอยากอัพ อันนี้ก็ไม่อยากอัพ เคเวอร์คือท่า combo ของไอตัวนี้ มันจะเหมือนกับไอ้นี่ท่าอะไรวะ ไม่ใช่ท่าว่าอะไรวะ <laughs> โอ้ยคิดดีๆก็ลืม ลูกเล็ดปะวะ ช่างมันเถอะนะ มันก็จะใช้แทนกันได้นะ แต่ว่ามันจะแตกต่างคือมันจะไม่ปัดออกไปให้ปิวนะ
อุ้ย
ดูจากรูป
อ๋อ
โอเค แต่ตอนนี้สองที่สองใจระหว่างเชดเดอร์กับเคลเฟอร์ นี่แล้วกันเพิ่มโอกาสการไอ้นี่ อะไรวะ เอ้ย นี่ดีกว่า โอเค ไอเทมก็ยังเป็นเฮลคอร์สอยู่นะฮะ จะไม่ซื้อแรงทั้งสิ้นเลยฮะ ถ้าไม่ใช่เฮลคอร์ส โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้นะ ก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สุดครับ เย่